สวัสดีค่ะ คุณตาเคนค่
อ่า
สวัสดี
อ้าว
ะ
ค่ะ
อ้าวสวัสดีอ่า
คุณตาเค
เดี๋ยวฝัน <coughs> ฝันเดียวกับเจ็กจังว่าเจ็กเจ็ดคนมาหา
โอ้
เออเพิ่นก็มามาหาคือเก่าล่ะมาเจ็ดคนมานี่มานี่ผู้หนึ่งเพิ่นก็หนีมาหามาหาหนีไปเลย
ค่ะ
ผู้หนึ่งเดี๋ยวอยู่หก
โอ้ ค่ะ
เดี๋ยวอยู่หกคนมาในหกคนหกคนนี่เออจักเป็นอิหยังแหล้วเป็นแต่คิ้วจักเป็นอิหยังรวมลูกผู้พันเนี่ยล่ะเออเลยตายไปสอง
โอ้ ค่ะ
ตายต่อหน้าต่อตาเลย
ตายไปสอง ตายไปสองคน
ตายไปสองคน มันสิเหลืออีกสี่คน
ค่ะ
เออเจ็ดนั่นเออเหลืออีกสี่คนเนาะ
ค่ะ
แม่นบ่
ค่ะ
มาเจ็ด ที่แรกนี่มาเจ็ด
มาที่แรกมาเจ็ด
หนีผู้หนึ่งเหลือหก
มาฮับมาหายไปผู้หนึ่ง
หนีหมาหมายไปอีกคนหนึ่ง
เหลือหก
เหลือหก
เหลืออยู่หก
ตายสอง
ตายสอง
โอ
เหลือสี่
้
ตายต่อหน้าต่อตาเลย
ค่ะ
เจ้าใจจะเป็นแนวนี้ก็บ่ฮู้แล้วเพิ่นก็ว่าเพิ่นก็เว้าหนุ่งหนิงเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เออ
ชง ๆ เชง ๆ ของเพิ่นล่ะ
เออ
ค่ะ
ตายบ้านเฮ็ดจังไดตายแล้วเฮ็ดจังไดเออมันก็ว่ามันจะเอากันเมื่อเอาเมื่อเอาไปเฮ็ดอ่าต่างน้ำทำบุญอยู่บ้าน
เอาไปทำพิธี
อืม
เออนั่นน่ะ
ค่ะ
ได้เอาเมื่อบ่เขาได้เอากันเมื่อบ่
ฮะ เอาเมื่อเอาเมื่อหามกันไปเลย
หามไปเลย
เออ
จั่งใดอีกคุณตาบาด
นี่ล่ะเขาก็หามกันเมื่อ เอาเจ้าไปไปเฮ็ดบ้านเจ้าบ่เออเราเขาก็ว่า
ค่ะ
บ่มานงเนงละเอาไปเฮ็ดบ้านเขา
เพิ่นเพิ่นเอาใส่หยังหามกัน
ทางนั้นทางบนมันจะอันนี้นะมันมันก็เป็นเปเป็นหยังล่ะแนวเขาเอาย่างของเที่ยวเขาเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เออผูกมัดแล้วก็เอาผู้หนึ่งก็ทั้งหัวผู้หนึ่งก็ทั้งอันขาที่ล่ะ
เพราะว่าเหลือสี่คนเนาะ
เออ
ค่ะ
ผู้หนึ่งผู้หนึ่งนี่สิหาม
เออ
คน
เออ
สองคน
เออ
หามเมือเลย
แบกแบกใส่บาเอาไม้ใส่เลยบ่
เออมันก็หามกันไปหมื้นึงตึงนั่งไว้แล้วล่ะเออก็นั่งเบิ่งอยู่
ค่ะ
ค่ะ
โอ้ว่ะมันเป็นแนวนี้เนาะว่ะมีแต่ผู้ชายเบิดเด้
จั่งใดจั่งมาล้มตายต่อหน้าเนาะคุณตาเนาะ
เจ๊ เออ นั่นน่ะ
แต่ว่าเด็กน้อยบ่มีแม่นบ่งวดเด็กน้อยบ่มีเด้เนาะงวดนี้เนาะ
ฮะ บ่บ่
ค่ะ
ค่ะมีแต่ผู้ใหญ่
เออมีแต่ผู้ใหญ่
บาดนี้คุณตาเคนนี่ฝันเห็นเจ๊กอีกแล้ว มักหมานเด้เนาะ
ค่ะ
อืม
คันผีเจ๊กมาเข้าฝันยามใดนี่เลขเข้าทุกงวดเนาะ
นั่นน่ะ เออ
ค่ะ
ก็ห่างหายไปโดนเนาะเพิ่งฝันเนาะคุณตาเนาะ
อ่ะ เออ เออ
ค่ะ บาดนี้คุณตาเคนนี่สิติดตัวเลขให้
โดน
เอฟ ซี เฮาจั่งใดคุณตา
เดี๋ยวคันตีเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
สิตีจังซี่บัดนี้เอาเด้อ ศูนย์สี่หก
ศูนย์สี่หก
เออ แล้วก็ เออศูนย์สี่หก
ค่ะ
แล้วก็ศูนย์สี่เจ็ดตัวหนึ่ง
ศูนย์สี่เจ็ด
เออ
ศูนย์สี่เจ็ด
ค่ะ ตัวใดอีกคุณตาบาด
แล้วก็หกเจ็ด
หกเจ็ด
หกเจ็ดเลขสองตัวได้บาท
ค่ะ
หกเจ็ดสี่หกบาท
ค่ะ แล้วก็สี่หก
เออสองตัว
ค่ะ
เท่านี้ล่ะ
โอ้
ค่ะ
ค่ะ บาดนี้ตัวเจ๊กตายสองคนนี่สิบ่แม่นศูนย์สองสองศูนย์ซะบ่คุณตา
ก็เอาศูนย์ใส่นั่นไม่ได้ล่ะตีซอยกันนะที่ล่ะเอ้อ
โอ ค่ะ
ใส่ตีแต่ผู้เดียว
ตัวสี่หกแล้วก็หกเจ็ดนี่เอาศูนย์ใส่ทางหน้านำ
เออแต่ว่าก็ตัดเอานี่
โอ้ ค่ะนี่นี่ค่ะใส่แล้วคุณตาสองตัวก็สี่หกสี่เจ็ดเนาะ
เออบอกแล้วเออ เออ เออเออ
บาดนี้ศูนย์สองนี่เป็นไปได้บ่คุณตา เพราะว่าเจ๊กล้มตายลงต่อหน้า
มันก็เป็นไปได้คือกัน
ค่ะก็กันไว้เนาะคุณตาเนาะค่ะ
เออ เออเออเออเป็นไปได้คือกัน คือว่าเพิ่นเพิ่นจะบังสิบังอยู่
อื ม ค่ะ
ค่ะ
อ่าตาเบิ่งเด้อ
แต่ว่าสามโตเอาเขาอีกสี่สองหนึ่งเป็นยังไงคุณตา
มันก็เป็นไปได้คือกัน
เพราะว่าเหลือสี่ตายสอง
ค่ะ
เออเออยังว่า
หายไปหนึ่งเนาะ
ยังว่าตีซอยกันยังว่า
ค่ะ
ค่ะ หายไปหนึ่ง
เพิ่นเพิ่นเป็นปัญหามาบาด
ค่ะ แต่ว่าสำหรับตัวเลขของคุณตาเคนตีให้นี่ก็คือศูนย์สี่หก
เป็นปัญหาอยู่
ศูนย์สี่เจ็ด
เออ
สองตัวนี่ก็คือสี่หกสี่เจ็ดเนาะ
เออ
มีเพิ่มเติมเข้ามานี่ก็คือสองศูนย์ศูนย์สองแล้วก็สี่สองหนึ่งเนาะคุณตาเนาะแต่เก่าคันฝันเห็นเจกนี่
เออเออเออ ตีตีซอยกันเอา
ค่ะ
ค่ะ
เออ
คันฝันเห็นเจกนี่ตัวเลขตาเคนนี่มานประจำเนาะคุณตาเนาะ
เออเออ
คันผีเจกเข้าฝันนี่ให้ว่าได้เรื่องเลยเนาะคุณตาเนาะ
<laughs> แต่ แต่เก่าว่ามันแม่นแหละ
ค่ะ
ค่ะ
เออ
เพราะว่าคุณตาเคนนี่เพิ่นเชื่อว่าผีเจ๊กนี่เป็นเจ้าที่เจ้าทางเจ้าไร่เจ้านาแม่นบ่คุณตา
เออ เออ
ปลอมตัวมาเข้าฝันเนาะ
ก็บ่ ก็บ่เคยเกี่ยวเพิ่นงวดของหันก็บ่เกี่ยวเลย
ค่ะ
บ่เกี่ยวรนมาแล้วเนาะ
ค่ะ
บ่
บ่ได้ฝันเห็นเจก
เพิ่งมาฝันอีกนี่ล่ะเนาะ
เออเฮาก็มาฝันนี่แหละต่องวดนี่
ค่ะโอ้
เออ
ต่องวดเลยค่ะ
ค่ะ ถ้าท่านผู้ชมทางบ้านตีแตกต่างกับกับอันคุณตาเคนนี่ก็
เออ พิจารณาเบิ่งเออ
ค่ะ
คอมเมนต์เนาะคอมเมนต์ใต้คลิป
ตี ตีซอยกันเบิ่งเออเนาะ
ค่ะก็อย่าลืมแบ่งปันเนาะคุณตา
ค่ะแบ่ง
เออเออ
เนาะ
ปัน
เรื่องราวความฝันของคุณตาเคนก็มีส่ำนี่เนาะ
นำ
ก็ทำนี่ล่ะเออ
ค่ะก็ขอบคุณแนวทางความฝันเนาะคุณตาเนาะขอบคุณค่ะ
เออเอออ่ะอ่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของคุณตาเคนเนาะค่ะเนาะศูนย์สี่หก ศูนย์สี่เจ็ด สี่หก แล้วก็หกเจ็ดค่ะท่านผู้ชม ศูนย์สองสองศูนย์ แล้วก็สี่สองหนึ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ประจำงวดวันที่หนึ่งกันยายนค่ะสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ ฝันเห็นผีเจ็กค่ะท่านผู้ชม เข้าฝันเนาะค่ะเนาะล้มตายต่อหน้าสองคนค่ะ เลยตีเป็นตัวเลข ศูนย์สี่ หก ศูนย์สี่เจ็ด สี่หกหกเจ็ดเนาะค่ะเนาะ ศูนย์สองสองศูนย์ สี่สองหนึ่งค่ะ ให้โชคให้หมานกับตัวเลขของคุณตาเคนค่ะ สำหรับคลิปนี้จ่าป้อกับฝากช่องเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องจ่าป้อค่ะ ถ้ามีแนวทางความฝันเด็ดๆอยู่ไสจ่าป้อก็สิไปติดตามมาฝาก เอฟ ซี ทางบ้านคือเก่าค่ะท่านผู้ชม แต่อย่าฟ้าวไปไสเนาะค่ะเนาะมื้อนี้จ่าป้อมีของดีมาฝาก เอฟ ซี ค่ะ เป็นนวดสีเผิ้งน้องช้างค่ะ เป็นนวดเมตตามหานิยมเนาะค่ะเนาะใช้ในการค้าขายหงายมือเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ค่ะ มีติดบ้านติดเรือนไว้ดีคักค่ะท่านผู้ชม ซอยค้ำคูณหนุนขึ้นเนาะค่ะเนาะเปิดดวงรับทรัพย์ค่ะ เอาไปใช้นำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะจั่งใดก็ไปเบิ่งนำกันค่ะไปค่ะ การค่ะหลวงปู่
อ่าเจริญเจริญพร
ค่ะ อันเว้าเรื่องคุณของสีเผิ้งน้องช้างแล้วก็เส้นผมแม่ธรณีให้ฟังแหน่ค่ะหลวงปู่
ก็เป็นมาคือการไอ้ ปลุกเสกออกมานี่สำหรับน้องสร้างนวดสร้างหรือเกี่ยวกับสร้างนี่คือจะเน้นไปทางการค้าขายในธุรกิจ อ่าเป็นเมตตามหานิยม อ่าไปไสมาไสกษัตริย์มาวิธีไปบูชเทวดาเพิ่นรักสมรักษาเพิ่นให้เกียรติสร้างแต่ว่าผู้ใดนำไปบูชาพวกค้าขายอ่าหรืออยู่ในใส่ส่วนตัวในวิธีว่าในของบริบาลในเฮือนถือเป็นสิ่งมงคลอันสูงสุดคือน้ำสร้างส่วนเส้นผมแม่ธรณีบางของถิ่นก็เอิ้นแม่เส้นผมแม่ธรณีบางคนมันก็เอิ้นไปเป็นเครือเขาหลงมันจะมีตัวผู้กับตัวแม่ อ่าอยู่ในเอ่อ ตัวนี้ที่เฮ็ดไม่นี่มันครบสูตรอันนี้ไปไสมาไสก็แนะนำว่าหลงแล้วหลงก็ไม่หลงในทิศทาง หลงในสรรพคุณคือว่าเฮานำไปแล้วเกิดประโยชน์มีโชคมีลาภมันค้ำสู้มันเป็นประเด็นหนึ่งที่ซอยญาติโยมเขาบูชาไปแล้วรู้สึกว่าผู้ใดมากว่าดีขึ้นบ่ทุกอย่างค้าขายบ่ดีก็ดีเออไปทำเฮ็ดหยังบ่เคยซื้อเลขซื้อเบอร์ก็ถูกอ่าเขาก็เงิดอยู่ว่ามันเป็นอำนาจมาได้แบบใดเนี่ยส่วนมากอ่าหลวงปู่หรืออาตมานี่ จะเน้นไปทางโชคลาภค้าขายให้เขาเจริญอยู่ดีมีสุขรุ่งเรืองประกอบสิ่งใดคือต้องรุ่งเรืองอยู่ทุกสิ่งอย่างอ่าเอ่อคือสร้างเป็นสีสัตว์สีมีชีวิตคนกูป่ากูเมืองเมืองพระมหากษัตริย์อันใดก็ใส่สร้างต้องใส่สร้างในการออกรบออกศึก ส่วนมากเขาเลยถือตำนำหน้ามานับแต่ขี่มันเขาบ่เอานอกหันดีเบิด อ่าว่าว่าจะขนสร้างอ่าหนังสร้างประกับสร้าง อันนี้ที่รามาเยียนี่เฮ็ดเป็นสีผึ่งผึ่งตัวนี้คือน้ำมันสร้างตกมัน ได้มาจากลูกลูกมันเลี้ยงสร้างอยู่สีเอ่ออยู่จังหวัดสุรินทร์ กับอันนี้ เป็นนวดไอ้ผสมเสร็จของงาสร้างแล้วก็พวกหนังสร้างนองสร้างร่วมกันคือปลุกเสกเรียบร้อยแล้ว จึงได้นำให้ญาติโยมเพิ่นมาทำบุญสร้างสลอกศาลาสร้างเมรุหยังก็เพิ่นมาบูชาไปก็รู้สึกว่าเสาคุณก็เป็นเอกอยู่ในด้านของสร้าง คือพลังสร้างทุกอย่างมันสร้างมันเป็นสัตว์ใหญ่ อ่าสัตว์คุณทั่วประเทศต้องใส่สร้างพระเจ้าอิบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทุกพระองค์มันก็ใส่สร้างก็เลยเอาตัวนี้มาเป็นเครื่องรางถือว่าเป็นเครื่องรางของขลังให้ญาติโยมไป
ค่ะ สาธุสาธุค่ะ
สา ธุอ่า
ค่ะท่านผู้ชมจ่าป้อก็ได้มีโอกาสเดินทางไปทำบุญอยู่จังหวัดสุรินทร์เนาะค่ะเนาะก็ได้ของดีติดไม้ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ทางบ้านค่ะ เป็นหนวดสีเผิงน้องช้างค่ะ จากจังหวัดสุรินทร์ค่ะท่านผู้ชม หนวดเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค่ะ เดี๋ยวจ่าป้อจะเปิดข้างในให้เบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเป็นหนวดเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ค่ะ ใส่ในการเจรจาค้าขายค่ะท่านผู้ชมดีคักค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งข้างในนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะว่ามีมวลสารอิหยังประกอบอยู่ในนั้นแน่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะทางด้านในนี่ของหนวดนี่จะมีเส้นผมแม่ธรณีค่ะท่านผู้ชมที่เห็นเป็นเส้นๆอยู่นี่เนาะค่ะเนาะหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือเครือเขาหลงค่ะท่านผู้ชม แล้วก็จะมีน้ำมันช้างตกมันเนาะค่ะเนาะน่องช้างค่ะหนังช้างค่ะท่านผู้ชมใส่ปลุกเสกใส่มวลสารทั้งสามอย่างสี่อย่างนี่ปลุกเสกร่วมกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะได้ออกมาเป็นหนวดสีเผิงน่องช้างค่ะใส่ในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค่ะใส่ในเรื่องหนุนดวงรับทรัพย์ค่ะท่านผู้ชมผู้ใดดวงตกดวงกำลังตกตกเฮ็ดอิหยังก็บ่พอสิได้บ่พอสิดีก็สามารถเอาตัวนี้ไปซอยได้ค่ะท่านผู้ชมในการเปิดดวงรับทรัพย์เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเอาหนวดสีเผิงน้องช้างนี่ไปใส่ค่ะในการเจรจาในเรื่องหนุนดวงค่ะผู้ใดค้าขายบ่ดีลูกค้าบ่ค่อยเข้าร้านก็สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะเพราะว่าเป็นหนวดเมตตามหาเสน่ห์เว้ากับไผกับผู้นั้นฮักผู้นั้นเมตตาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเจรจากับผู้ใดก็เพิ่นได้ยินเสียงเฮาเว้านี่เพิ่นก็เกิดความเมตตาสงสารเมตตาฮักค่ะนิยมชมชอบเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะสามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะในเรื่องหนุนดวงเปิดดวงค่ะท่านผู้ชมตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชมซอยเปิดดวงหนุนดวงเฮาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะถ้าสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรของจ่าป้อเนาะค่ะเนาะโทรมาเลยค่ะท่านผู้ชมเบอร์โทรด้านล่างเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ